แม่นหยังละบาดนี่พี่น้องเอ้ยมาเมืองอันนี้เด้อ งูเขียวไหมครับ พันลุมอุ่มอยู่ กำลังหัดกำลังสิกิน อันเขียดตะปาด ห้องอยู่แอบแอบผมเลยมาเมืองหั่นเนาะ มึงดูพี่น้อง เขียดตะปาดตัวบักใหญ่เลย งูเขียวกำลังกิน แง้มนี่หัดจนแน่นอิงติ่ง บ่หันติ่ง ไปใส่มาใส่อยู่นี่หัดไว้แน่นเลยครับ กำลังสิกินนี่นี่เมืองส่ง ขาบหัวแล้ว สงสัยมันตายแล้วล่ะเขียดตะปาด บ่ทันแล้วล่ะพี่น้อง นั่น เห็นแตนิ้ว ขาหลังนี่ เออพี่น้องเอ้ย เมืองเงาบาดงูเขียวตัวบักใหญ่นี่ กำลังกิน เมืองจากลักษณะแล้ว ก็สิอีกโดนมืออยู่สุดสิหาเหี้ยได้เว้ยผมก็ตื่นมันดิ้นไหมเว้ย <laughs> มึงดูพี่น้องเอ้ยงูเขียว งูเขียวอิหยังบ่นี่ มึงดู คาบมันสิกินได้ยังได้บาดนี่มึงเด้อ ขาเงาได้เขียดตะปาดตัวบักใหญ่ไหมโอ้ยสุดยอดเลยมันได้อาหาร เป็นระบบนิเวศเนาะ อืม นั่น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 โอ้ยผมก็เสียว มีผิดบ่หรืองูเขียวซุมื้อนี่ แม่ งูเขียวอีหยัง นั่นนั่นนั่น เอาบ่อยากขัดความสุขมันปล่อยเป็นระบบนิเวศปล่อยมันไป มันกินเนาะ สำเนียงเด้อพี่น้องมึงมึงมันสิคายแล้วมึงส่ง เอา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  บ่บ่กวนแล้ว กินรถ เอาสำนี้แหละครับงูเขียว กินเขียดตะปาด